ไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะใส่บาตรถวายสังฆทาน ก็ให้อธิษฐานให้ครอบคลุม ครบถ้วนในสิ่งที่เราปรารถนา เพราะการอธิษฐานตั้งได้เฉพาะกายมนุษย์เราเท่านั้นนะ อธิษฐานจิตด้วยใจใสๆว่า เกิดมาทุกยุคทุกสมัย ขอให้ปราศจากคนพาลขอให้หมดเวรหมดกรรม และขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ทุกภพทุกชาตินะ และขอให้มีสมบัติเอาไว้ทำบุญทำทานอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น
แกงเห็ดจ้าแกงเห็ดรวม
ให้ได้ทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่า สร้างวัดวาอาราม ให้หูดีตาดี โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มี
น่ากินไหม
ให้อายุยืนยืน เมื่อถึงเวลาหมดอายุไข ก็ให้ไปอย่างสบาย นิพพานะปัจจโยโหตุ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุข เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญเจริญพร